สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุลมลัคนาธาตุลมนะคะชาวราศีกุมภ์ชาวราศีตุลชาวราศีมิถุนนะคะยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะดูดวงไปกับกวางคลิปนี้นะก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะดวงความรักความสัมพันธ์ทั่วไปนะคะประจำเดือนมิถุนายนนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะอืมสำหรับธาตุลมนะเอ่อจับไพ่ให้ทุกสถานะนะคะ โสดคนคุยคนมีคู่เอ่อแล้วก็จับเอ่อในแง่ของปัญหาในความสัมพันธ์เข้ามานะ อ่ะจับมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูปัญหาก่อนนะคะห้าใบนะสำหรับธาตุลมนะว่าปัญหาความรักของคุณเนี่ยมีอะไรนะเออในส่วนของปัญหากวางมองว่า มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะเลือกอะ มันน่าจะเป็นปัญหาของคุณคุณอาจจะไปเจอนะคะในสถานการณ์ที่ต้องเลือกแล้วใช่ไหม นะกับความสัมพันธ์นี้เพราะว่ามันมีไพ่อัศวินถ้วยนะคะมีไพ่ราชาถ้วยเข้ามาอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีไพ่เดอะเดธหนึ่งดาบแล้วก็มีไพ่ราชินีไม้เท้าเข้ามา มันเหมือนมันมีคนหลายคนเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแล้วทีเนี้ยคุณอาจจะ รู้สึกว่ามันยังเลือกไม่ได้อะคุณอยากรักษาความสัมพันธ์นะคะเอาไว้ในระดับของมิตรภาพหรือว่าความเป็นเพื่อนแล้วคุณไม่อยากเสียใครไปประมาณว่ามันจะมีคนคนนึงก็ได้ค่ะที่กดดันของกดดันตัวคุณน่ะนะว่าให้คุณต้องเลือก ประมาณนี้นะคุณก็อาจจะไม่อยากให้เขานั้นเสียความรู้สึกหรืออะไรแต่เพียงแค่ว่า คุณก็ยังให้คำตอบกับตัวเองไม่ได้อะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมานะคะการกระทำบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ยที่เราไปคุยกับเขาหรือดิวกับเขาด้วยอะนะอาจจะเป็นเขานะคะที่คิดกับคุณมากกว่าคนคุยอะ และเขาต้องการให้คุณเลือกตอนนี้เลยมันเป็นสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้อะ อ๋อแล้วคุณก็อาจจะนึกไม่ถึงด้วยนะ ว่าเขาจะคิดกับคุณได้มากมายขนาดเนี้ยนะคุณก็อาจจะ รู้สึกว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างนะคะให้มันชัดเจนอะ เออ เหมือนคุณเองก็อาจจะยังแบบว่า ยังฟิกกับตัวเองนะมากกว่าที่จะมองหาในเรื่องของความรักแต่คนที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณน่ะมักจะตกหลุมรักคุณน่ะเข้าใจไหมทั้งๆที่คุณนั้นอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้อ่ะมันจะเป็นลักษณะเนี้ยธาตุลม เฮ้ย อิจฉาคนมีเสน่ห์เนาะนะอืมแต่ คุณก็อาจจะมีวิธีการของคุณนะที่จะจัดการนะคะปัญหาเรื่องราวเนี้ยนะก็รู้สึกแบบซีเรียสเหมือนกันนะสำหรับคุณอะ โอ้ไม่ไม่คิดว่าคนคนนี้จะคิดกับเราได้ไกลอะนะแต่เหมือนเหมือนกับว่าถ้าสมมติเราให้คำตอบอะไรเขาไปอย่างเงี้ย นะโดยการที่เรา ปฏิเสธความสัมพันธ์นะที่มันมากกว่าเพื่อนน่ะนะมันเหมือนว่าคนคนนี้เขาก็จะหายออกไปเลยซึ่งคุณไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นน่ะอยากให้มันอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่แบบว่า ถึงแม้ว่าเราไม่จะไม่ได้เป็นอะไรกันเราก็ไม่ควรเป็นศัตรูกัน ใช่ไหมทำไมเราจะต้องแบบว่าถ้าเราให้คำตอบอะไรไม่ถูกใจเขาไปอย่างเงี้ยนะมันเหมือนว่าเขาเองอ่ะเขาจะหายไป ไม่อยากให้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้เลยอ่ะ <laughs> สำหรับธาตุลมโอ้ อะนี่คือปัญหานะคะหลักๆที่เห็นขึ้นมานะคือมันเป็นการตัดสินใจของคุณนะธาตุลม คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบังคับให้เลือกค่ะทั้งๆที่อาจจะไม่อยากเลือกอะไรเลย อ่ะมาดูสำหรับ ในเรื่องของคนโสดกันบ้างนะธาตุลม เก้าเหรียญโอ้โหเก้าเหรียญนะคะมีไพ่ห้าดาบเข้ามา แล้วก็มีไพ่เก้าดาบเข้ามาด้วย คุณดูสิตัวตนของคุณน่ะคุณอยู่ในสังคมนะคะอยู่ในแวดวงของความมีชื่อเสียงก็ได้นะธาตุลมอ่ะนะหรือว่าคุณนั้นนะคะพัฒนาตัวเองมาอยู่ในระดับที่ มีโปรไฟล์ดีก็แล้วกัน นะ แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่มีคนเข้ามาลุมล้อมคุณเยอะแยะมากมายนะ เนี่ยอย่างที่บอกไปอ่ะ คนเข้ามาตกหลุมรักคุณได้ง่ายดายนะคะแต่คุณเองคุณก็ยังอยู่ในส่วนที่คุณนั้นน่ะรู้สึกมีความสุขอ่ะอาจจะเป็นเพราะตัวคุณยังไม่อยากที่จะดึงใครเข้ามานะคะที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วคุณเป็นคนเลือกนานคิดนานคิดเยอะคิดมากคิดละเอียดคิดรอบคอบอะไรก็ไม่รู้ คุณเป็นคนที่เวลาคบใครแล้วว่าคุณจะต้องรู้ข้อมูลของคนคนนั้นให้ชัดเจนแล้วทีเนี้ยธาตุลมคุณจะเป็นคนที่ยืนอยู่ในเวลาของตัวเองค่อนข้างนานนะคะแต่คนที่เข้ามาเนี่ยนะมักอาจจะเข้ามากดดันคุณนะในลักษณะ เอ่ออยากให้คุณเป็นมากกว่านี้หรือเข้ามาเพื่อที่จะมาล้ำเส้นอะไรแบบแบบนี้เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่ได้ให้คำตอบเขาตัวเลือกเหล่านี้เขาก็จะออก จากคุณไปนะคะในความสัมพันธ์เนี่ยเก้าเหรียญเนี่ย เห็นปะเก้าเหรียญห้าดาบนะประมาณว่าเอ่อ คุณนะคะมีโอกาสที่จะได้เลือกแต่คุณไม่เลือกนะแล้วคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยก็จะค่อยๆทยอยหายไปสูญสลายไปตามกาลเวลานะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะอะไรเพราะว่าคุณมีความโชคดีนะคะในเรื่องของคนเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยอะ อืม The Wheel of Fortune เข้ามาเมื่อกาลเวลาผ่านไปนะคุณก็จะต้องไปยืนอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกอีกอะ The Wheel of Fortune นะคะแล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามาแล้วทีเนี้ยคนรอบข้างอะก็มองว่าคุณนั้นน่ะเจ้าชู้จังเลยนะคะอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าคุณเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้เพราะกวางไปการันตีนิสัยของแต่ละคนไม่ได้นะบางคนก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าเราอ่ะยืนอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนเข้ามาชอบเราเองแบบนี้ก็ได้นะ อ๋อ ทั้งๆที่คุณนั้นอาจจะไม่อยากเลยที่จะต้องมีใครเข้ามาแล้วต้องบอกว่าให้เราเลือกหรืออยู่ในจุดที่เราจะต้องมาตัดสินอะไรแบบเนี้ยนะคุณอาจจะไม่อยากเป็นแบบนี้ก็ได้อะค่ะ แต่เมื่อ เอ่ออาจจะมีเรื่องของงานพาไปเนาะในเรื่องของการงานพาไปในเรื่องของความมีชื่อเสียงของคุณพาไปหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ค่ะเหตุปัจจัยบางอย่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ที่นำพาตัวคุณไปให้กลายเป็นคนที่มีตัวเลือก คนโสดเอาจริงหัวกระไดไม่ได้แห้งนะคะมีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แล้วคุณก็ไม่ชอบนะคะ เอ่อกับคนที่เข้ามานะแล้วก็อยากเป็นอะไรกับคุณมากกว่านี้นะทั้งทั้งที่คุณอาจจะยังไม่ได้มองหาในจุดจุดหนึ่งนะของความรักอะค่ะ เออหนักใจใช่ไหมธาตุลม <laughs> เก้าดาบเข้ามาเนี่ยเครียดค่ะนะทุกคนเข้ามาพยายามจะล้ำเส้นของคุณหมดเลยเห็นไหมเด็กดาบเข้ามาแล้วก็มีไพ่เก้าดาบเข้ามาด้วยอะ อ๋อเนี่ยทุกคนเข้ามาพยายามจะล้ำเส้นในชีวิตส่วนตัวของคุณหมดเลยอะ อืมนะเอ่อแต่ว่าธาตุลมคุณก็ ต้องออกมาปกป้องตัวเองอะเนาะราชินีดาบเข้ามาเนี่ยคือตัวคุณอะนะคุณก็ แสดงออกจากการกระทำให้เขาเห็นตรงๆนะ เออว่า ความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็ยังอยู่ในระยะที่ ที่เป็นเพื่อนกันได้ดีกว่านะ อืมคนโสดคนโสดมีคนเข้ามานะแต่อาจจะอยู่ ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่ายังไม่มีใครใช่ก็ได้อะก็ยังไม่มีใครใช่อะความรู้สึก ในแง่ของความรักคุณยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะถ้ามันจะเกิดจริงๆสำหรับคุณอะ มันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นยากเนาะด้วย character ของคุณหรือว่า อาจจะเหตุผลส่วนตัวอะไรของคุณนะนะไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้ปิดใจนะคุณก็เปิดใจนั่นแหละ นะไม่งั้นคุณเอ่อไม่มีเพื่อนรอบตัวเยอะหรอกคุณอาจจะมีเพื่อนรอบตัวเข้ามานะคะแต่คุณก็ยังไม่รู้ไงว่าใครมาดีมาร้ายอะไรประมาณนี้แล้วคุณไม่ชอบคนที่มาออกคำสั่งอะแล้วคุณจะเจอในลักษณะคนที่เข้ามาแล้ว คุยกันนะไม่ทันไรก็อยากจะเข้ามาในโลกของคุณแบบนี้คุณรู้สึกไม่โอเคก็ได้ค่ะสำหรับธาตุลมคนโสดอะนะ แต่ซีเรียสอะไรอะการเงินคุณดีอะ เออแล้วดูเหมือนว่า คุณดีตรงที่ว่า คนแปลกหน้าเนี่ยที่เข้าที่คุณเข้าไปทำความรู้จักด้วยอะนะคะเขานำเขานำความโชคดีมาให้คุณนะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีเสน่ห์นะมีคนตกหลุมรักคุณง่ายนะ คุณก็มัก จะได้ อะไรหลายๆอย่างจากคนที่เข้ามา หลุมตกหลุมรักคุณน่ะเข้าใจไหมในเวลาเนี้ยโอเคนะเอานะมีคนรักก็ดีกว่าคนไม่รักเรานะคะ แต่ถ้าอยากรักษามิตรภาพเอาไว้คุณก็ต้องอยู่ในจุดที่วางตัวนะแต่ดูเหมือนตัวคุณน่ะคุณเป็นคนที่ friendly อะ friendly ไฮไฟอย่างเงี้ยนะเพราะว่าคุณเป็นแบบนี้ไงคะก็จะมี เอ่อคนหลายคนเข้ามาตกหลุมรักมันก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะอืม คนโสดนี่แบบว่าไม่ธรรมดานะบางคนน่ะนะ ไม่มีตัวเลือกอยากมีตัวเลือกนะแต่คุณนะมีตัวเลือกนะแต่ไม่อยากเลือกโอเคค่ะมาดูโอ้ยคนคุยกันบ้าง เฮ้ยในลักษณะของคนคุย เก้าเหรียญห้าดาบเข้ามา อืม คุณรู้สึกว่า ถ้าใครจะอยู่ก็ขอบใจ ถ้าใครจะไปก็ขอให้โชคดี สำหรับคุณนะ เออธาตุลมคุณ ยังไม่ค่อย รู้สึกว่าคุณยังไม่ค่อย คลิกกับคนคุยของคุณเท่าไหร่นะ ช่วงนี้นะห้าดาบมันเข้ามา คุณรู้สึกมันมีปัญหาเข้ามา หรือยิ่งยิ่งคุยแล้วคุณรู้สึกหงุดหงิด ในใจเบาๆก็ได้นะนะกับคนคุยอะค่ะ เพราะคุณเองก็ยังไม่ได้ไว้ใจเขาสักเท่าไหร่เลยอะราชาเอ้ยราชินีดาบมันขึ้นมา มันบ่งบอกถึงว่าคุณมีกำแพง แล้วก็ เขายังไม่มีความสามารถพอนะที่จะทำให้คุณรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจได้อะค่ะ เหมือนคุณอยากดูต่อไปยาวๆกับความสัมพันธ์เนี้ยกับคนคนนี้ มันมีเรื่องของการที่เขาทำอะไรบางอย่างทำให้คุณสงสัยก็ได้นะในพฤติกรรมนะคะ แล้วคุณเลยอาจจะไม่กล้าให้สถานะ เอ่อมันอาจจะเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอนะคะ อาจจะอยู่ในเวลากันนานนะคะ แต่ว่าความสม่ำเสมอนั้นอาจจะขาดขาดหายหาย ตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่อาจจะทำให้คุณนั้นอะยังนึกเฝ้าระแวงอะนะหรือว่าประมาณระวังตัวเองอะอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจอะนะธาตุลม อืม คุณก็ไม่อยากที่จะ เสี่ยงนะหรือคาดหวังอะไรกับสิ่งที่มันไม่ชัดเจนอะ กับคนคุยจริงๆอะ คุณจะพัฒนากับเอ่อความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ก็ได้นะ สำหรับธาตุลมอะค่ะแต่เพราะว่าเขาอาจจะ ทำอะไรบางอย่างให้คุณเห็นก่อนเนาะแล้วคุณอาจจะ เหมือนคุณคิดสองด้านอะเข้าใจปะเหรียญมันมีสองด้านอยู่แล้วในอีกมุมนึงอะเขาก็ดีนะกับการปฏิบัติ กับคุณอะแต่อีกมุมนึงอะ มันก็มีอะไรบางอย่างที่คุณยังรู้สึกไม่โอเคอะ ความสัมพันธ์นะคะความใส่ใจ นะ มักมาเป็นอันดับหนึ่ง นะเวลาค่ะมักแพ้ความใส่ใจเสมอ บางคนอยู่ในเวลากันนานนานนานมากนานนะแต่เป็นความสัมพันธ์เข้าๆออกแบบเนี้ยนะถามหน่อยว่าเราจะเอาอะไรมาแพ้ใจอะนะถ้าความสม่ำเสมอไม่มีนะแต่อยู่ในเวลากันนานแต่ขาดบางสิ่งบางอย่างไปมันก็ไม่โอป่ะอาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ก็ได้ค่ะที่คุณรู้สึกว่า บางคนอยากจะลดสถานะ หรืออยากจะห่างออกมาด้วยนั่นแหละ อืม โอเคนะสำหรับคนคุยอะค่ะคนคุยเนี่ยเท่าที่ดูอะกวางมองว่า มันพัฒนาไปได้นะแต่มันต้องใช้เวลาค่ะ เหมือน คุณอาจจะใช้เวลา ของคุณยังไม่มากพอในการดูเขาแต่สำหรับเขาเขาอาจจะมองว่าอืมเวลาแค่เนี้ยสำหรับเขาอะมันมากแล้วเวลาเราไม่เท่ากันค่ะ อืม แต่มันเหมือนว่าคนคนนี้จะเข้าเข้าออกในความสัมพันธ์นะอยู่กันนานค่ะแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกอยู่แบบนี้นะ โอ้และตัวคุณ ก็เริ่มมาคิดว่ามันจะเสียเวลาไปไหมนะกับคนคนนี้แล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณเรื่อยๆเลยอะนะ อืมคุณก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากพลาดโอกาสนะคนที่ให้ความชัดเจนกับคุณได้อะคุณมีตัวเลือกนะมีคนที่จะให้ความชัดเจนกับคุณได้นะแต่เหมือนคุณยังภาวะพะวงกับอีกคนนึงอะนะที่อาจจะคุยกันมานานแล้วนะคะแต่ เขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า เขาจะชัดเจนกับคุณได้เต็มที่เข้าใจไหม โอเคนะมันจะเป็นเช่นนี้แหละนะสำหรับคนคุยนะคะ เดี๋ยวไปละเอียดทีหลังนะจ๊ะอย่าน้อยนะเดี๋ยวกวางจะไปแยกราศีให้อีกทีนะคะอามาดูสำหรับคนมีคู่บ้าง <laughs> มีคู่มีคู่ช่วงนี้เป็นอะไร มีคู่ เอ่อมีไพ่เก้าเหรียญห้าดาบเข้ามาเอ่อระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ อืมสำหรับคนมีคู่อ่ะเหนื่อยนะคะภาคนี้ในเรื่องของการเงิน การทองอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะมันจะดีขึ้นค่ะเหมือนคุณเก็บเงินเก็บทองกันมานะแล้วก็อาจจะมีเรื่องบางอย่างทำให้เราเสียเงินออกไปนะแต่ด้วยที่คนรักของคุณเนาะ เอ่อก็อาจจะ พยายามนะนะที่จะมีการหมุนเงิน The Wheel มันเข้ามานะเหมือนตัวธาตุน้ำคุณจะได้โชค เอ่อจากคนรักนะหรือว่าคนรักนะคะอาจจะนำความโชคดีมาให้คุณก็ได้นะช่วงนี้คนรักทำงานหนักมาก ตัวของธาตุลมเองคุณก็ค่อนข้างมีภาระเยอะมากมายเลยอะมันเป็นภาระในเรื่องของการใช้จ่ายหรือเรื่องของการเงินบางทีอยู่ๆนะคุณอาจจะเสียเงินไปโดยที่แบบว่าเรื่องนั้นมันไม่ควรที่จะเสีย เข้าใจไหมแต่คุณสองคนก็ยังให้กำลังใจกันอยู่นะมันมีความลำบากอึดอัดใจเข้ามานะช่วงเนี้ยสำหรับธาตุลมอะคนมีคู่อะค่ะเก้าดาบเนี่ยแล้วก็มีไพ่เด็กดาบเข้ามาเหมือนคุณต้องฝ่าฟันกันไปให้ได้อะ เนี่ยเห็นไหมอะ อืมนะคะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เอ่อ จักรวาลนะอาจจะเหวี่ยงความลำบากเข้ามานะในความสัมพันธ์ของคุณสองคนเพื่อทดสอบ ใจของกันและกันนะนะว่าเอ๊ะเราสองคนนั้นน่ะจะสามารถร่วมความทุกข์กันไปได้ไหมเราร่วมสุขกันมาแล้วแน่นอนตอนเนี้ย จริงๆอะความลำบากความทุกข์มันเข้ามาบ้างมันก็ดีนะมันทำให้เรารู้ จักตัวตนนะหรือว่ารู้จักนิสัยกันมากขึ้นว่าเอ๊ะเราสองคนเนี้ยถ้ามีปัญหาเข้ามาเราจะสามัคคีกันไหมแต่ปรากฏว่าคุณสองคนมีความสามัคคีกันค่ะ อืมนะต่อให้มีอะไรเข้ามาแล้วมารบกวนความคิดจนมันอยากจะเกิดการทะเลาะกันเนี่ยก้าวดาบเนี่ยคุณก็เครียดเขาก็เครียดนะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะนะคุณก็ผ่านไปได้อะนะด้วยความพยายามของคุณหรือว่าการประคับประคองความสัมพันธ์แล้วมีไพ่แปดเหรียญเข้ามาด้วยไพ่บอกว่ามันจะดีขึ้นนะถ้าคุณสองคนมีความสามัคคีกันความสัมพันธ์หรือว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากคุณสองคนร่วมแรงร่วมใจกันนั่นแหละ นะฉะนั้นช่วงนี้เหนื่อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะสำหรับธาตุลมนะเรามีคู่ชีวิตที่ดีเนี่ย ที่อยู่กับเรานะคอยประคับประคองกันไปเนี่ยถือว่ามันเป็นความโชคดีกว่าทุกเอ่อกว่าทุกเรื่องนะที่จะเข้ามาอุปสรรคอะไรก็ตามที่มันเข้ามาถ้าเรามีคู่ชีวิตดีนะโอ้โหแค่นี้ก็เป็นกำลังใจพอแล้วค่ะเพราะว่าไพ่ตำแหน่งของคนรักของคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Wheel of Fortune เห็นไหมมันเป็นความโชคดีนะคุณได้คนรักที่ดีนะคะ อืมหรือได้คู่ที่ดีอะนะถ้าคนนี้นะคะสามารถนะคะช่วยให้คุณนั้น หรือว่าเทคปรึกษากันได้นะแสดงว่าความสัมพันธ์นี้แน่นอนค่ะเป็นคู่กันแน่นอนมันคือการร่วมทุกข์ร่วมสุข เจ็ดถ้วยเข้ามา คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเลือกไม่ผิดคนจริงๆนะและอีกอย่างคนนี้เข้ามาเสริมความมั่นใจนะให้คุณ นะคะคือปัญหาเข้ามาอะไรก็แล้วแต่ มันก็มีบ้างอะไรบ้างอ่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดามันอยู่ที่เราสองคนเนี่ยฟันฝ่าไปได้ไหมอืม แล้วช่วงนี้คนรักเขาก็ค่อนข้างที่จะฟังคุณด้วยนะสำหรับธาตุลมอ่ะเอ่อคุณ ออกความคิดเห็นอะไรออกมาอย่างเงี้ยในเจ็ดถ้วยเนี่ยคนรักก็ฟังคุณนะ อืมเพราะเราฟังกันและกันไงคะ นะความสัมพันธ์นี้มันจึงเดินหน้าต่อได้อุปสรรค ใหญ่นะคะมีอะไรแบกเข้าบ่ามานะมันก็ผ่านไปได้อะสำหรับคนมีคู่ถือว่าดีนะแต่ว่าก็อาจจะ มีอุปสรรคเข้ามานะในช่วงนี้นะคะก็ค่อยๆนะปรับกันไปนะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบว่าเป็นไพ่แนะนำ ให้กับธาตุลมค่ะ กวางขอไพ่แนะนำให้ธาตุลมห้าใบ มีไพ่แปดไม้เท้าเข้ามานะคะชีวิตของคุณจะก้าวหน้านะทุกสถานะเลยเพราะว่าแปดไม้เท้าเข้ามา จะเกิดเรื่องราวนะคะปาฏิหาริย์นะมหัศจรรย์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นใครมีอุปสรรคเข้ามาอุปสรรคก็จะหมดไปนะอืมแปดไม้เท้าเข้ามาค่ะไปต่อ มีไพ่อัศวินเหรียญเข้ามา คนโสดก็จะได้เจอ คู่นะหรือมีคนเข้ามานะคะมามอบความจริงจังจริงใจให้กับคุณนะตอนนี้มันก็อยู่ที่ตัวธาตุลมอีกทีหนึ่งด้วยนะว่าคุณนั้นนะคะจะ เอ่ออยู่ในเวลาของกันและกันได้นานพอไหมหรือว่าศึกษาเรียนรู้ใจกันมากพอไหมนะไม่ใช่คุยกันสองสามเดือนเงี้ยตัดจบอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปรู้เหรอว่า เขาใช่คู่แท้ของเราไหมฉะนั้นเราก็ต้อง เอ่อดูจากการกระทำไปนะ อืมสำหรับคนที่มีคู่ก็จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นนะคะ อาจจะลำบากระยะแรกนะแต่ว่าตอนท้ายดีค่ะการเงินจะดีขึ้นมีไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามาบางคนอาจจะได้รับข่าวดีจากคนรักคนทางไกล อืมหรืออาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินงานนะ หรือได้รู้จักคนใหม่ๆอะค่ะมีไพ่สิบดาบเข้ามาด้วยนะระวังสุขภาพนะจ๊ะ อ๋อสำหรับธาตุลมเนี่ยสิบดาบเข้ามาเนี่ย เหนื่อย เนี่ยอย่างที่บอกไปบางคนเจออุปสรรคเยอะแยะมากมายแล้วต้องแบกภาระเยอะเนาะตอนนี้สิบดาบเข้ามาไพ่บอกว่าต้องมีเวลาพักผ่อนอย่าคิดมากนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเนี่ยสิบดาบ ระวังป่วยค่ะ อีกใบหนึ่งสิมีไพ่สามไม้เท้าเข้ามาเนาะ เออธาตุลมอ่ะจะคิดเรื่องอนาคตนะหรือมองเรื่องอนาคต เสมอเสมอนะคะมันก็อาจจะทำให้คุณเครียดมีเรื่องซีเรียสนะฉะนั้นเราเองก็ต้องปล่อยวางนะคะบางเรื่องบ้างนะอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีเลยอะนะเราอย่าไปคิดมันเลย นะเราเอาสิ่งที่ดีความคิดดีๆเข้าตัวเราดีกว่ามองเห็นว่าธาตุลมบางคนเครียด เครียดช่วงนี้นะอาจจะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างนะแต่เชื่อเถอะเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้แน่นอนนะคะขอให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองอะนะธาตุลมนะจ๊ะโอเคนะก็เอาแบบคร่าวๆไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยว เอ่อกวางจะไปแยกเป็นราศีให้อีกทีแบบละเอียดนะนี่เป็นไฮไลท์เฉยๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ